Action
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่งานไบเนียค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
วันนี้นะคะได้ข่าวว่าเราตามติดชีวิตดาวค่ะ เรามาตามหานักแสดงท่านหนึ่งนะคะที่เขามีข่าวค่ะไปถามเขาดีกว่าเขามีข่าวอะไรบ้าง
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
สวัสดีค่ะคุณปุ๊กปุ้ย ก็เข้าประเด็นกันเลยดีกว่านะคะในประเด็นที่ว่าเมื่อกี้เพิ่งมีการแสดงไปค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
แต่คุณปุ้ยไม่ได้แสดงเพราะว่าเขามีข่าวเมาส์กันค่ะว่าออกจากวงการ
ได้ยินกันไหมคะ อ่าได้ยินใช่ไหมครับอ่าต่อไปนะครับจะเป็นการแจกรางวัลรอบท้าย
จริงหรือเปล่าคะทำไมอะคะ
ก็
ฮัลโหลครับฮัลโหล
เนื่องจากว่า
โอ้ใกล้ไปค่ะ
ดิฉันดิฉันก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะ
ฮัลโหลอ่าอันนี้ได้ยินชัดเจน
แต่เนื่องเนื่องจากว่า
ขออีกครั้งนะคะอะไรนะคะ
นะครับ
ดิฉันก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะมีมากค่ะแล้วก็ก็เศร้าเศร้าใจนิดนึงเสียใจนิดนึงอะค่ะก็อยาก
มีใช่ไหมคะ
โอเคนะครับ
อยากเข้าไปร่วมวงแสดงกับเขาอะค่ะ
ขออีกครั้งค่ะ
อยากเข้าไปร่วมวงแสดงกับเขาอะค่ะ แต่เผอิญว่าเออ
เออ
ไม่ได้มาซ้อมค่ะ เลยแบบเลยพลาดช็อตนี้มากเลยก็เลยเอามีดมากรีดหัวใจกันเลยดีกว่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะต่อไปก็เป็นการจับของขวัญเหมือนเดิมนะคะอันนี้เป็นรอบที่สามแล้ว
ดังนั้นเป็นบทเรียนว่าถ้ามีการแสดงปีหน้าพวกปุ้ยจะ
ของขวัญพี่ๆเยอะ
อ่า
ซ้อมค่ะ
มาก
จะรีบไปซ้อมค่ะ
อ่าเป็นรอบสุดท้ายนะครับใครที่ยังไม่ได้รับรางวัลไปนะครับก็
มีอะไรจะบอกไหมคะ มีอะไรจะบอกไหมคะ
อดใจนะครับรอลุ้นรับของรางวัลจาก
รักเด็กผู้ชายค่ะ
อีกครั้งค่ะ
พี่ๆเลยนะครับผม
รักเด็กผู้ชาย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ